น่าสงสัยจากนี้ไปจะมีใครยอมให้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบ.ตร.เข้าพบพูดคุยเป็นการส่วนตัวอีกหรือไม่ถ้าใครจะพบคุยกับบิ๊กโจ๊กคงต้องให้ถอดเสื้อผ้าล่อนจ้อนมานั่งคุยกันไม่งั้นมีโอกาสโดนแบบประธานวันนอร์ที่เกิดเหตุคลิปลับแอบถ่ายถูกปล่อยออกมาบันทึกการพูดคุยกันระหว่างอาจารย์วันนอร์นายมูฮัมหมัดนอมะทาประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรกับนายสุชาติตระกูลเกษมสุขกรรมการปปช.ในขณะนั้นและปล่อยคลิปให้หมาแก่ไปเปิดในรายการโดยนายวันนอร์แฉเบื้องหลังให้โลกรู้เลยว่างานนี้เป็นฝีมือสุดแสบของบิ๊กโจ๊กเองแอบถ่ายการพูดคุยเอาไปตัดต่อออกสื่อเนื่องจากเวลานั้นวงสนทนามีกันแค่3คนเท่านั้นไม่มีใครอื่นอีกคนแอบถ่ายจึงมีคนเดียวคือบิ๊กโจ๊กฟันธงแถมที่มาที่ไปบิ๊กโจ๊กเป็นคนเดินเกมทั้งหมดเริ่มจากพยายามติดต่อขอพบถึงบ้านนายวันนอร์อ้างจะมาอวยพรปีใหม่และขอคำปรึกษาเรื่องจะเล่นการเมืองชนิดนัดแล้วนัดอีกพอเห็นว่านายวันนอร์นัดยากบิ๊กโจ๊กเลยอ้างความเป็นคนใต้ด้วยกันอีกต่างหากเรียกว่าทำทุกวิถีทางที่จะไปเจอนายวันนอร์ให้ได้พอนัดสำเร็จบิ๊กโจ๊กไม่ยักมาคนเดียวแต่พานายสุชาติตระกูลเกษมสุขมาด้วยโดยไม่ได้แจ้งให้นายวันนอร์รู้ล่วงหน้าแต่อย่างใด ในวงสนทนานั้นบิ๊กโจ๊กสร้างซีนพยายามพูดให้ประธานรัฐสภายอมหยุดการถอดถอนนายสุชาติที่บิ๊กโจ๊กยื่นรายชื่อประชาชน 22,000 คนไว้แล้วฉวยจังหวะนั้นแอบถ่ายคลิปไว้ วิธีการอย่างที่บิ๊กโจ๊กทำสร้างความเสียหายให้กับนายวันนอร์ถึงกับตำหนิบิ๊กโจ๊กว่าเสียมารยาทลูกผู้ชายและคลิปนั้นก็ต้องเรียกว่าเป็นคลิปอัปยศไร้ศักดิ์ศรีไม่มีความแมนแม้แต่นิดเดียว รูปการตามคำบอกเล่าของนายวันนอร์เท่ากับว่าบิ๊กโจ๊กจัดฉากเองแอบถ่ายเองที่อ้างว่าจะมาอวยพรปีใหม่ให้นายวันนอร์นั้นไปไปมามาบิ๊กโจ๊กบุกบ้านมาสร้างความเสียหายให้นายวันนอร์เต็มๆแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขนาดมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองยืนยันขนาดนี้บิ๊กโจ๊กยังปฏิเสธหน้าตาเฉยว่าเคยไปหานายวันนอร์จริงแต่ไปคนเดียวไม่ได้พานายสุชาติไปพบด้วยเพราะฉะนั้นเขาไม่ใช่คนแอบถ่ายคลิปซะหน่อยตอบโต้หน้าตายแบบนี้แหละใครจะทำไมไม่แค่นั้นบิ๊กโจ๊กยังขู่ฟ่อจะดำเนินคดีกับนายวันนอร์ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามสไตล์คนขี้ฟ้องอย่างที่เคยทำมา ส่วนนายสุชาติตระกูลเกษมสุขซึ่งตอนนี้ได้รับโปรดเกล้าเป็นประธานปปช.เต็มตัวแล้วบิ๊กโจ๊กก็เตรียมยื่นถอดถอนรอบสองทั้งที่นายสุชาติยังไม่ได้ทำหน้าที่เต็มตัวเลยด้วยซ้ำโดยบิ๊กโจ๊กฉวยเอาคลิปอัปยศนี่แหละเอามาเป็นหลักฐานจัดการนายสุชาติเป็นไปตามพล็อตที่วางไว้เพราะบิ๊กโจ๊กรู้แก่ใจแล้วว่าการเดินเกมยื่นหมูยื่นแมวพังครืนไม่เป็นท่านายสุชาติไม่เอาด้วยและจะเดินหน้าคดีบิ๊กโจ๊กในชั้นปปช.ตามพยานหลักฐานของตำรวจซึ่งการที่นายสุชาติรอดจากเกมถอดถอนครั้งแรกมาได้นายวันนอร์ยืนยันเองว่าเป็นผลจากการพิจารณาของคณะทำงานคำร้องที่สรุปว่าคดีไม่มีมูลบิ๊กโจ๊กไม่มีหลักฐานอะไรสักอย่างไม่ใช่รอดเพราะวงพูดคุยวันนั้นแต่อย่างใด วันที่มาพบบิ๊กโจ๊กต้องการจะมาบอกว่าไม่ติดใจแล้วให้เรื่องตกได้ก็ดีผมยังบอกว่าถ้าคำร้องตกจริงก็ตกโดยเนื้อแท้จะไปตีตกไม่ได้เรื่องนี้ถ้าไม่มีหลักฐานก็เอาผิดไม่ได้พอวันนอตีตกคำร้องโจ๊กก็หาเรื่องอีกเอาข้อกฎหมายมาอ้างว่าประธานรัฐสภาไม่มีอำนาจพิจารณาต้องส่งให้ประธานศาลฎีกาพิจารณาวินิจฉัยเท่านั้นแต่ความจริงกฎหมายเขียนเปิดช่องให้ทำได้เมื่อเห็นว่าคำร้องมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงหนักแน่นถึงจะส่งศาลฎีกาแต่ถ้าเบาหวิวไร้สาระกฎหมายให้อำนาจประธานรัฐสภายกคำร้องได้ประเด็นนี้คนอ่านกฎหมายรู้ดูกฎหมายเป็นเห็นเหมือนกันมีแต่โจ๊กที่ตะแบงหาเรื่องล้มวันนอกับสุชาติซึ่งบิ๊กโจ๊กประกาศว่าเขาจะล่ารายชื่อประชาชนครั้งใหม่อีก 22,000 รายชื่อเพื่อถอดถอนนายสุชาติต่อไปและเอาผิดวันนอด้วยตรงนี้ไม่ทราบว่าติ่งไร้สมองของบิ๊กโจ๊กรู้สึกรู้สาหรือไม่ว่าไอ้ที่เคยร่วมลงชื่อถอดถอนปปช.โดยไม่บอกให้รู้ว่าถอดถอนใครมันก็เป็นแค่เครื่องมือในการเล่นเกมต่อรองการล่าชื่ออีกรอบก็คงไม่มีอะไรต่างกันได้เวลาตื่นจากการให้คนกะล่อนหลอกลวงเสียที